ก็มานี่
เองมันนูบ <laughs> นุกกับเบนซ์แม่งแป๊บเดียวได้ไอ้นี่แม่ง เป็นล่า
สงสัยไม่เคยบัก
ก็ไม่บ้าไงส่วนมากจะบู๊ไง
ยืนเฉยๆตรงนู้นไปนั่งเฉย
คนอะไรบักไม่เป็นวะ
เอาเป็นนะเฉพาะที่อื่นเฉพาะด่านอื่น
แต่บักดัน
ด่านนี้บ้าไม่เป็น
ๆดิวเลย
เบน
เอาใหม่ใหม่
คิวก็บอกมาเถอะ
เดี๋ยวให้เราขึ้นไปก่อนแล้วลูกแต่ละเจนน้องปวดหัวก็อยู่ข้างล่าง
ฮ่าฮ่าฮ่า
จะเอาด่านนี้อีกเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกพี่โหดอยู่แล้ว
เดินขำ ไอ้โจ้บักได้นี่หว่า
อย่าไปยุ่งกับมัน
แต่มันไม่อยู่
ด่านอื่นอ่ะด่านอื่นนี่ไม่กลัวเลยห้าบอกก่อน
ถ้า
ด่านอื่นนะบักเป็น
เอาโพสบักไงอ่ะ
เอาโหดอ๋อง่ายๆ โดด3 ครั้งแล้วก็โดดไป
มีอยู่อันเดียวแม่งตรงราวนั่นแหละแม่ง ตึบเลย แต่ยูบักอยู่คนเดียว
ไอ้โพสนะ
เอาโพส
มันมีเหรอ
คนเดินกันไป
ไม่รู้มีหรือเปล่า
วับละ
เอสฮันเตอร์มันไม่มี
ไม่มีเออด่านนี้เห็นตาเตยบักอะ
แต่เตยแม่งชอบเกรียนบักเดี๋ยวก่อน
บักอยู่ด่านนี้แหละแม่ง เราทำได้
แม่งบัก วิ่งวิ่งไล่จับแกก็บักขึ้นไปอยู่ข้างบนแม่ง
บนเสาแดงแดงเลย
มาเล่นไม่ได้จับไหม
พี่
เล่นไม่ได้จับไหมเออแต่ว่าคนไม่มี
เดียว คนไม่